ท่าน กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์
554 นะฮะ เริ่มรู้จักพื้นที่นี้ในฐานะที่เป็น
90,808 บาท นอกเหนือจากการขุดลอกคลองหนองนาคแล้วยังมีกิจกรรมปลูกหญ้าแฝกจำนวน
นะฮะในที่นี้ก็เขียนเอาไว้ชัดเจนว่าจากสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดสระบุรีตลอดมา ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดโครงการ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
การพัฒนาแหล่งน้ำชุมชนคลองหนองนาคตำบลหนองยาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับก็เปิดโครงการให้พี่น้องใช้
ชามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทางสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจ
สีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิ
ธรรมภาราชิตังสัพพะโสติคา ติตังเตตังมาคา มหาปาจาริตวติติวะเตติโตละตะกะเรตานิหัวตะกะปัตตวะเอ ติ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชา
ต้องช่วยกันนะครับกรมชลแล้วก็ งบประมาณจะ
ช่วยกันดูแลก่อนให้ปลามันโตก่อนนะครับ เวลาจับก็ใช้นะฮะใช้ เครื่องมืออาจจะเป็นแหก็ตาห่างๆเมืองเทียวเสาให้นะฮะที่ส่งน้ำให้ผู้ใช้น้ำก็จัดอาหารไว้ต้อนรับโดยเฉพาะท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่เดินทางมา ผู้ร่วมงาน
ขอบใจมาก
ที่
เห็นครูป่ะเนี่ย ไอ้หมูเห็นครูไหมหมู
เห็นลำโพงด้วยไม่ได้เห็นครูอย่างเดียว
เห็นครูเนาะครูหนองน้ำนะครูน้ำครูน้ำจับมือหน่อย เชิญค่ะ
ขอภาพนิ่งหน่อยภาพนิ่งหน่อย
อ๋อภาพนิ่ง
โอ้เข่าเจ็บไม่ได้ย่อไม่ได้
นั่งไม่ลงใช่ไหม
เจ็บเข่า
เป็นไปตามอายุ
background ด้วย
ทำเดี๋ยวทำวิดีโอก่อนไม่ได้
หนูถ่ายดิ ถ่ายแล้ว ถ่ายดิถ่ายไปเยอะ
แล้วทีนี้เสร็จแล้ว พอเราเริ่มมีมูลนิธิอันนี้เกิดขึ้นเราก็มีผู้นำที่เข้ามา ร่วมกับชาวบ้านและก็ประชาชนที่ใช้น้ำทั้งหมดที่ทำนา เข้ามามีความคิดและอุดมการณ์ว่าเราจะต้อง ทำการพัฒนาขึ้น
อ๋อครับผมแล้วเมื่อก่อนเนี่ยคลองนี้กว้างแบบนี้ไหมครับ
กว้างกว้างตั้งแต่ที่ป้าเห็นตอนเด็กๆที่เห็นตอนเด็กๆก็คือกว้างมากแต่ทีนี้เสร็จแล้วก็จะมีการ ปลูกบ้านเข้ามา
อ๋อล้ำพื้นที่
ล้ำพื้นที่
นะครับดำเนินกิจกรรมนี้ซึ่งเป็นโครงการไม้ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเรียบร้อยเรียนเชิญท่านดรนะครับรับประทานอาหารเลยนะครับเรียนเชิญท่านดร.